สวัสดีครับพี่ๆวันนี้มาพบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ต้อมพามาดูแปลงนาข้าว3สายพันธุ์นะครับข้าววันที่26แล้วนะครับข้าววันที่26แล้วนะครับ อาการเป็นยังไงนะครับเขาเริ่ม ต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่าเป็นสายพันธุ์ข้าวที่เริ่ม แตกกอนะครับ ขยายแขนงนี่เห็นไหมนี่ แบบนี้เลยครับ นี่เริ่มแตกแล้วอายุ26วันนะครับ นี่เห็นไหม อันนี้คือ ตองหนึ่งนะครับตองหนึ่งนะครับ อันเนี้ยพิโลก72นะครับ เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะงามนะครับ งามนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ครึ่งหนึ่งส่วนอันล่างนะครับ อันล่างก็คือMR 337หรือซิซิเนีย นะครับ เป็นยังไงนะครับ ใบเขาจะเหมือนแบบ ฟูฟ้าดีนะครับ ก็เดี๋ยวต้องคอยดูนะว่า อีกประมาณสัก1 เดือนนะครับเดี๋ยวต้อมจะดูว่าเรื่องของปุ๋ยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวถ้ายังเขียวอยู่อย่างนี้ นะครับ ยังเขียวอยู่นะครับ ต้อมก็จะ ปล่อยไปก่อนนะครับ แล้วก็เดือนหนึ่ง30 ถึง 35 วันเดี๋ยวจะมาดูฉีดยาอีกหนึ่งรอบ คือยาต้องฉีดตามระบบของเขา นะครับ ต้องฉีดตามอายุของเขานะครับ เพราะว่าข้าวเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับ ถ้าเราฉีดตามกำหนดเกณฑ์ของเขาเนี่ย จะไม่ค่อยมีแมลงไม่ค่อยมีหนอนนะครับ จะค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ แต่ถ้า เราไม่ฉีดยาเราปล่อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ถ้าเขาเกิดปัญหาเชื้อราหรือมีหนอนชอนใบในช่วงข้าวประมาณ 20 กว่าวันถึง 30 วันเนี่ยเรามาฉีดยาทีเดียวที่ว่าหนักๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะทำให้ข้าวเนี่ย เขาเรียกว่ามันเกิดการเสียหายก่อนนะครับ ก็เห็นไหมนี่ครับ แต่แขนงต้น 26 วันครับ ข้าวเดี๋ยวนี้ต้อมไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนต้อมใส่ปุ๋ย25 ถึง 30 วันใช่ไหมข้าวยังไม่ขนาดนี้เลย อันนี้26วันครับพี่ๆน้องๆดู แล้วต้อมปล่อยแห้งนะครับนี่ทำเปียกสลับแห้งไปด้วยเลยนะครับ แล้วก็ต้นเขาจะได้แข็งแรงเห็นไหม เขาแตกแขนงอยู่นะ เห็นไหม เนี่ยงามมากนะครับ งามมาก โดยที่ว่าต้อมมาใช้ฮอร์โมนของลุงด้วย ใช้ปุ๋ยฮอร์โมนของลุงนะครับ ส่วนตองหนึ่ง ที่เห็นในรูปนี้ก็คือว่าแปลงนาแปลงนี้ต้อมไถดินมารวมกันเป็นอาณาอันเดียวนะครับ แล้วไม่ได้พักเลย นะครับ อันล่างเนี่ยธาตุอาหารมันยังครบเพราะว่าปุ๋ยได้ไหลลงมามั่งเห็นว่านาต้อมเป็นขั้นบันได นะครับ มันถึงงามแล้วก็อยู่ที่การดูแลดินด้วยนะครับต้อมหมัก คู่หูตองแปดนะครับ ของลุงด้วยช่วยบำรุงดินนะครับ เป็นกรดฮิวมิก นะครับ เขาก็จะข้าวเขาจะไม่แกนนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นตองหนึ่งนะครับเขาก็จะดูแบบ เหลืองอ่อนๆหน่อยๆนะครับ ถ้าเปรียบเทียบอย่างนี้เห็นไหม อันนี้จะออกแก่ๆเห็นไหม จะเอานวลนิดๆนะครับอันนี้เพราะว่าเป็นนาที่ว่าดันหน้าดินนะครับรวมกัน นะครับแต่ก็ไม่มีปัญหาเนาะถ้าเรา เกี่ยวกับเรื่องของการฉีดยาใส่ปุ๋ย นะครับก็จะช่วยได้เยอะนะครับแต่ก็ถ้าเป็นไปได้นะครับเราก็ปีหนึ่งนะครับไถสักรอบหนึ่งหมักไว้มั่งนะครับแต่ของต้อมหมักของลุงอะหมักตลอด นะครับดูข้าวเห็นไหม อันนี้ต้อม ถอนกล้าไปดำ นะครับแล้วก็ซ่อมแล้วข้าวติดดีมาก นะครับดูดินี่ ครับ ข้างๆอ่ะดำหมดแล้ว อันนี้ตองหนึ่ง เนี่ยครับตองหนึ่งเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ ช้ากว่านิดนึงนะครับดูจากที่ต้อมจับใบเห็นไหม เนี่ย นะครับแต่อายุการเก็บเกี่ยวไล่เลี่ยกันนะครับอายุการเก็บเกี่ยวไล่เลี่ยกันนะครับอันนี้ก็เป็นแปลงที่ ทดลองนะครับว่าข้าว3สายพันธุ์นี้พันธุ์ไหนดีนะครับพันธุ์ไหนไม่ดีพันธุ์ไหนเจริญเติบโตได้ดีกว่านะครับแล้วก็พันธุ์ไหนที่เก็บเกี่ยวได้ไวกว่านะครับข้าวอยู่ในเรทประมาณ100วันไม่เกิน105วัน นะครับข้าวMR 337ตอง1แล้วก็หอม98หรือหอมฟุ้งเนี่ย ค่อนข้างที่จะเกี่ยวไล่เลี่ยกัน ดังนั้น ก็เดี๋ยวมาดูตอนใส่ปุ๋ยรอบ2นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ต้อมต้องดูก่อนนะว่าใส่รอบ2แล้วหรือว่ารอบ2จะยังไงแล้วมาใส่รอบ3เดี๋ยวต้องดูก่อนเพราะว่าข้าวเดี๋ยวนี้ถามว่าใส่ปุ๋ย2รอบได้ไหมได้ครับนะครับแต่อยู่ที่ เจ้าของนาว่ามีทุนทรัพย์ตรงนั้นหรือเปล่านะครับหรือว่าเราเห็นข้าวสวยแล้วเนี่ย เราเบาปุ๋ยได้นะครับกลายเป็นฉีดพวกฮอร์โมนนะครับต้อมก็ใช้แบบนี้ตลอดนะครับก็เดี๋ยวยังไงเราก็ต้องคำนึงถึงการใส่ปุ๋ยด้วยนะข้าว35วัน 30-35 วันนะครับเดี๋ยวต้อมจะพามาอัปเดต เรื่อยๆนะครับพามาอัปเดตเรื่อยๆนะว่าเป็นยังไงแปลงสะอาดดีไหมนะครับหญ้าแทบจะไม่มีมีก็มีน้อยๆนี่ครับ รอบนี้คือต้อมแบบ มองแล้วมันสะอาดตาดีนะครับรอบนี้นะ นวลมากนะครับก็ ผลพวงมาจากที่ต้อมได้หมักตอง8ของลุงตีนะครับคู่หูอะเกษตรตอง8แล้วก็ไอตัวที่ว่าฮอร์โมนแล้วก็ปุ๋ย ชุดนี้นาชุดนี้ทั้งหมดต้อมเอาของลุงมาทั้งหมดเลยตั้งแต่พันธุ์ข้าวนะครับตัวฮอร์โมนนะครับตัวปุ๋ยตัวหมัก นะครับแล้วก็ตัวยาที่ต้อมได้ทำคลิปไปนะครับฉีดยารอบแรกใช้ยาตัวไหนนะครับต้อมก็ได้อัปเดตลงไปแล้วนะครับก็ฝากพี่ๆน้องๆด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะส่วนที่พี่น้องๆท่านไหนนะครับสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากแตกกอขยายกอนะครับที่ต้อมได้ใช้อยู่นะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยนะครับเป็นธาตุรองเคมีนะครับเป็นธาตุรองเคมี เนี่ยดูได้เลยเพราะว่าต้อมใช้ของลุงเพียวๆไม่ผสมปุ๋ยท้องตลาด นะครับมันก็จะประมาณนี้นะครับก็เขียวขึ้นมาให้เราเห็นบ้างนะครับเห็นไหมเขียวเลย นี่ นะครับ ก็พันธุ์ข้าวนะครับ สอบถามลุงเขาได้นะครับ 0994199366 0994199366 ลุงตี๋ตะวันแดงครับ